สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับแล้ว วันนี้พาน้องมาดูเป็ดก้าบก้าบครับ เป็ดก้าบก้าบ เป็ดก้าบก้าบครับ วันนี้วันหยุดครับพาน้องมาพักผ่อนครับ มาดูเป็ดก้าบก้าบครับ น้อง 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 ผมชื่อ Chaimongkol กลิ่นบัวครับ เป็ดก้าบก้าบ